สวัสดีครับผมแก๊ปน้อยนะครับ วันนี้มาเบิ่งกระรอกน้อยนะครับ ผมทำกับข้าวนะครับ ไปเบิ่งเลยว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกินน้อ ซอยผัก เฮ็ดหยังกินหรอก
ลาบหมู
ลาบหมูกับหยัง
ป่นปลาทู
โอ้
ผงชูรสใส่หลายแซ่บหลาย
แซ่บเลยเด้นี่ครับ
โอ้ย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย
อีสานนะครับ บ้านๆ นะครับผม นี่ วิธีการปรุงมันนะ
เห็นบ่ ใส่หลายแซ่บหลาย
อันนี้จะเป็น
ใส่น้ำปลา
หมูที่เฮาหั่นไว้นะครับผม แล้วก็มีน้ำปลาร้าที่ต้มใบมะขามอ่อน แล้วก็ปลาทูนะครับ ป่นใส่ครกนะครับ กระรอกกำลังลาบ ปึ๊บ มะนาว บาดนะครับ โอ้ ก็แซ่บครับ ลวกผักก็มีเด้ครับ เพิ่นว่า ลวกผักก็มี เพิ่นบ่ทันเอาออกมานะครับ วิธีการทำกับข้าวของกระรอกน้อย
บ่นัว บ่นัวก็ใส่น้ำปลา น้ำปลานี่เพิ่นบ่ได้จ้าง
แม่นบ่
<laughs> อันอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ ซิมแล้วก็ซิมอีก แซ่บแล้ว ใส่บักนาวอีกก่อน ลาบหมูมันต้องออกส้มๆ หน่อยนึง ใส่บักพริกก่อนจักหน่อยนึง
โอ้ แซ่บหลายครับพี่น้อง
โอเล่
ผักแกล้มก็มีหยังเนี่ยก็มีบักเขือนะครับ บักเขือก็มีนะครับ
ข้าวคั่ว
ลวกผักนะครับ ข้าวคั่วลงไป
บ่พอดอก มันน้อย ใส่อีก บ้านใกล้เรือนเคียงถุงละ 10 บาทเด้อจ้ะ
จัดไปแล้วเด้อเชฟ
แถวๆ อันละแวกหนองหัวช้าง หม่องใดบ่มีข้าวคั่วมาซื้ออยู่บ้านโพนทองได้เลยจ้า ถุงละ 10 บาท ข้าวคั่วบ่พอใส่อีกก่อน
วิธีทำลาบหมูนะครับ เชฟกระรอกกระทะเหล็ก
พอแล้ว ใส่ผักบาดนี้
แซ่บแล้วบ่
แซ่บแล้ว ผักใส่หลายๆ ดับคาว เห็นบ่
ตักตักขึ้นมามึงนะ ปึ๊บ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ปาด จะแซ่บครับ มาชิมนะ ชิมนะ ชิม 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 ชิมโชว์เพิ่นแหน่
ชิมบ่
ชิมมึง
ชิมเด้อ
แกม แซ่บ แกมผักกันไปดิ
หืม
เอา บ่กินผักบ่
บ่
โอเคนะครับ เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ หนึ่งอย่างนะครับ ลาบหมูเชฟกระรอกนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ